หน้าหนึ่งร้อยสี่ตั้งแต่ปริสทูสโกติโยอัตโนวิรูปตายะปริสังทูเสติเป็นต้นไป ผู้ใดย่อมประทุษร้ายบริษัทเพราะความที่ตนมีรูปแปลกผู้นั้นชื่อปริสทูสกะคือเป็นคนสูงเกินไปมีนาภีประเทศแค่ศีรษะของชนเหล่าอื่นบ้างเตี้ยเกินไปดังรูปแห่งภูตเตี้ยทั้งสองท่อนบ้างดำเกินไปคล้ายตอไม้ที่นาถูกไฟไหม้บ้างขาวเกินไปมีสีคล้ายบาททองแดงที่ขัดด้วยนมส้มและเปรียงเป็นต้นบ้าง ผอมเกินไปมีเนื้อและเลือดน้อยประหนึ่งร่างกายซึ่งมีแต่กระดูกเอ็นและหนังบ้างอ้วนเกินไปมีเนื้อตั้งหากมีพุงพลุ้ยเช่นกับมหาภูตบ้างมีศีรษะใหญ่เกินไปเหมือนวางกระเช้าไว้บนศีรษะบ้างมีศีรษะหลิมเกินไปเหมือนประกอบด้วยศีรษะเล็กนักไม่สมตัวบ้างมีศีรษะเป็นลอนๆคือประกอบด้วยศีรษะเช่นกับทนานแห่งผลตาลบ้างมีศีรษะเรียวแหลมคือประกอบด้วยศีรษะอันสอบขึ้นไปโดยลำดับบ้างมีศีรษะดังลำไผ่วงเล็บเป็นกระบอกคือประกอบด้วยศีรษะเช่นกับปล้องไม้ไผ่อย่างเคืองบ้างมีศีรษะเป็นง่ามบ้างมีศีรษะเป็นเงื้อมคือประกอบด้วยศีรษะอันงุ้มลงในข้างทั้งสี่ข้างใดข้างหนึ่งบ้างมีศีรษะเป็นแผลบ้างมีศีรษะเน่าบ้างมีผมเป็นหย่อมๆคือมาตามพร้อมด้วยผมที่ขึ้นในที่นั้นๆเช่นกับข้าวกล้าในกระทงนาที่สัตว์กัดกินบ้างมีศีรษะลุ่นไม่มีผมบ้างมีศีรษะหยาบแข็งคือมาตามพร้อมด้วยผมเช่นกับแปรงตาลบ้างมีผมขาวด้วยผมอันงอกแต่กำเนิดบ้างมีผมเป็นปกติคือมาตามพร้อมด้วยผมเหมือนเปลวเพลิงจับบ้าง มีผมบนศีรษะเวียนคือมาตามพร้อมด้วยผมขวัญทั้งหลายมีปลายชันขึ้นเบื้องบนเช่นกับขวัญในตัวโคบ้าง มีขนคิ้วเนื่องเป็นอันเดียวกันกับผมบนศีรษะคือมาตามพร้อมด้วยหน้าผากอันหุ้มด้วยรางแหบ้างมีคิ้วติดกันบ้างไม่มีขนคิ้วบ้างมีคิ้วคล้ายลิงบ้าง